ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะ น่าจะโดนสักคดีนะ เออเที่ยว กลับไปกลับมาแบบนี้แล้วก็เที่ยวไปใส่ความคนอื่นเนี่ยน่าจะโดนสักคดีนะแม่แตงโมเนี่ย <laughs> ผมมองแล้วว่าเป็นสิ่งที่ คุณไม่รักลูกจริงอะนะถ้าคุณรักลูกจริงเนี่ยคุณไม่ใช่ไปฟ้องพอคุณตกลงกันได้ปั๊บคุณก็ถอนฟ้องเรื่องที่แม่แตงโมเนี่ย ได้ไปฟ้องนะครับนายแซนกับพวกนะครับนะในข้อหาทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัสจนถึงแก่ความตายนะ แล้วก็ใช้มุกเดิมๆนะสุดท้ายก็คือแอบไปถอนฟ้องโดยไม่แจ้งทนายความแล้วก็ทีมงานที่ปรึกษา นะของคดีนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมต้องออกมาพูดเพราะว่าผมทราบว่า นะทนายเอ็มเนี่ยนะครับได้มีการพูดคุยตกลงแล้วก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานโดยทีมที่ปรึกษาของของแม่แตงโมนะ แล้วก็มีการไปยื่นฟ้องนะครับนายแซนกับพวกนะครับในข้อหาทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บจนถึงแก่ความตายนะ ซึ่งแม่แตงโมเนี่ยเป็นคนไปยื่นฟ้องเองนะครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศหลังจากไปยื่นฟ้องเป็นคดีทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัสจนถึงแก่ความตายแล้วเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นคดีประมาทนะครับแล้วต่อมาเนี่ยไม่รู้ไปคุยกับคุณแซนยังไงนะถึงแอบไปถอนนะครับถอนเนี่ยนะครับไม่ได้ถอนในสภาพที่นะทนาย ออกมาดูดีเลยนะทำให้ทนายความเนี่ยเสียหายด้วยนะครับโดยบอกว่าพยานหลักฐานเนี่ย ไม่น่าเชื่อถือนะตัวเองเป็นคนไปฟ้องเขานะครับแม่แตงโมเป็นคนไปฟ้องเขาแต่กลับมา ไปถอนฟ้องเนี่ยโดยให้เหตุผลว่าพยานหลักฐานไม่น่าเชื่อถือนะดังนั้นเนี่ยนะครับนิสัยแม่แตงโมเนี่ยสุดยอดของประเทศไทยแล้วนะพอจะฟ้องเนี่ยก็ให้คนไปฟ้องพอฟ้องเสร็จเนี่ยพอคุย คุย คุยกันแบบทางลับอ่ะนะ แล้วก็ไม่บอกให้ทนายรู้นะ พอไม่บอกให้ทนายรู้พอถึงเวลาก็แอบไปถอน แอบไปถอนฟ้องทนายก็ไม่รู้คิดว่าเออไปขอหมายสารพัดที่จะขอนะแล้วก็วันที่สองพฤศจิกายนเนี่ยจะมีการนัดสืบพยาน นะครับปากแรกของคดีน้องแตงโมนะครับนะเป็นคดีแรกนะครับที่จะมีการสืบพยานในวันที่สองพฤศจิกายนเนี่ยผมก็ทราบมาว่าอาจจะมีการถอนโจทก์ร่วมอีกนะซึ่งคิดว่าแม่แตงโมเนี่ย อาจจะไปถอน นะครับไม่เป็นโจทก์ร่วมอีกนะ ในคดีแตงโมเอาเข้าไปนะเท่าที่ผมทราบมานะครับซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะ น่าจะโดนสักคดีนะ เออเที่ยว กลับไปกลับมาแบบนี้แล้วก็เที่ยวไปใส่ความคนอื่นเนี่ยน่าจะโดนสักคดีนะแม่แตงโมเนี่ย <laughs> ผมมองแล้วว่าเป็นสิ่งที่ คุณไม่รักลูกจริงอะนะถ้าคุณรักลูกจริงเนี่ยคุณไม่ใช่ไปฟ้องพอคุณตกลงกันได้ปั๊บคุณก็ถอนฟ้องนะทำแบบนี้สองครั้งละพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศผมคิดว่าทนายเอ็มเนี่ยนะที่เขามาดูแลคดีนี้นะเขาก็ทำงานเต็มที่นะ ให้เต็มที่นะ สุดท้ายเนี่ยนะ ไปไปกล่าวหาเขาเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองไม่พอยังบอกว่าไม่น่าเชื่อถือในพยานหลักฐานเนี่ยทั้งที่คุณเป็นคนเซ็นฟ้องเองนะอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ต้องเล่าสู่กันฟังว่าพฤติกรรมของคุณแม่แตงโมเนี่ยผมว่าไม่ไหวนะ นะทำกับผมเนี่ยผมก็ไม่ว่านะแต่ไปทำกับคนอื่นอีกเนี่ยเนี่ยคนล่าสุดเนี่ยคือทนายเอ็มโดนอีก โดนหักหลังอีกนะไปถอนฟ้องโดยไม่บอกทีมทนายความอีกนะอันเนี้ย ผมว่ามันพฤติกรรมอย่างเงี้ยมันเป็นพฤติกรรมที่แย่มากนะ นะรักเงินมากกว่ารักลูกนะ นะครับหมามันยังรักลูกเลยนะแต่คนเนี่ยนะความเป็นแม่เนี่ยนะรักเงินมากกว่ารักลูกนะ แล้วผมผมผมเชื่อว่าวันที่สองนี่ไม่ดีนะ อาจจะไม่ไม่สืบอีกนะที่เป็นโจทก์ร่วมดีไม่ดีถอนอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้แล้วสุดท้ายเนี่ย นะผลคดีแตงโมเนี่ย มันก็เป็นคดีที่มันไม่ได้แพ้เพราะทางด้านเอกสารหรือทางด้านเทคนิคหรือนิติวิทยาศาสตร์หรืออะไรเลยเป็นเพราะแม่คนเดียวที่ไม่เอาเรื่อง เป็นเพราะแม่คนเดียวไม่ติดใจเอาความเป็นเพราะแม่คนเดียวที่ไม่สนใจสนใจโลกสนใจอย่างเดียวคือมันนี่นะสนใจอย่างเดียวคือเงินนะครับนะเรื่องแบบนี้นะถึงบอกว่า ใครเข้าไปคบด้วยเนี่ย เป็นบ้าไปด้วยเพราะว่าเราทุ่มเทให้กับคดีแต่เรามาเจอแม่บ้าๆแบบนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยนะความเจ็บปวดไม่ได้อยู่ที่ใครนะครับอยู่ที่ทนายความไม่รู้กี่ชุดต่อกี่ชุดแล้วนะ ตั้งแต่ ชุดของผม ชุดทนายเอ็มชุดของทนาย ตั้งกี่คนเนี่ยกี่ชุดแล้วโดนหมดอะนะสี่ห้าชุดเนี่ยโดนแม่แตงโม นะ นะครับนะทำแบบนี้หมดนะ เนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ต้องทุกคนต้องจำ นะเจอหน้าที่ไหนนะนะครับอย่าไปยกมือไหว้คนแบบนี้ไม่ไหว นะเพราะว่ามัน มันไม่ไหว เหลือสุดเหลือทนเลย นะครับนะ คนใกล้ชิดโดนทุกคน นะคนใกล้ชิดโดนทุกคน พฤติกรรมอย่างนี้ไม่ไหว <laughs> น่าจะได้รางวัลแม่ดีเด่นนะคนเนี้ย <laughs> ดีเด่นแห่งปีแล้วก็ดีเด่นแห่งชาติอะนะ คิดแล้วก็น่าสงสารทีมทนายความที่ผ่านๆมาหลายๆคนนะรวมทั้งทีมงานผมด้วยนะ ว่าเจอคนแบบนี้ ถ้าเราจะแพ้เนี่ย จะขอได้สู้อะแต่นี่ไม่ทันได้สู้เลย แพ้แพ้ทางเทคนิคนะ นะโดยการถอนฟ้อง นะโจทก์ถอนฟ้อง ทีมทนายความก็จบแล้วนะเนี่ยนี่คือสิ่งหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาในช่วงสิบวันที่ผมไม่ได้มาไลฟ์สดเนี่ยก็มีอะไรมากมายเกี่ยวกับในสังคมของบ้านเรานะครับ พี่น้องประชาชนครับ วันนี้ ถ้าไม่พูดถึงนักการเมืองคนหนึ่ง นะในซีกของรัฐบาลนะที่หน้าตาเหมือนหมูนะ คนคนนี้นะครับหน้าตาเหมือนหมูนะเพราะว่าเวลาพูดเนี่ย จะสังเกตได้เลยว่าหน้าเหมือนหมูเป๊ะ นะก็ สวดทรงองค์เอวก็เหมือนตูโบไก่นะถ้าเป็นภาษาจีนก็เรียกตือโบไก่ก็คือหน้าตาเหมือนหมูนะ และคนนี้เนี่ยนะครับเป็นนักการเมืองของซีกรัฐบาลที่ ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายนะ เอาแต่เที่ยวฟ้องสื่อเอาแต่เที่ยวอะไรก็ฟ้อง ฟ้องฟ้องสื่อฟ้อง นะหัวหน้าพรรคบ้างแล้วก็พูดจาเนี่ยนะครับไม่ให้เกียรติคนอื่นนะเอาเรื่องราวของคนอื่นเนี่ยไปนินทานะลับหลังจริงๆนักการเมืองคนเนี้ยนะครับไม่ควรจะใส่กางเกงนะ น่าจะใส่ผ้าถุง นะครับเพราะว่าไม่สมศักดิ์ศรีของความเป็นนักการเมืองของฝั่งรัฐบาล นะครับซึ่ง ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยในประเทศนะครับว่า ขบวนการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนนะเป็นขบวนการใหญ่ที่มีอดีตนักการเมืองที่มีนะครับนายทุนนะที่มีนะครับ ข้าราชการนะของกรมปศุสัตว์ของกรมศุลกากร ร่วมกันทำกันเป็นขบวนการมีบริษัทยักษ์ใหญ่มีห้างสรรพสินค้าชื่อดังของเมืองไทยในการ รับซื้อหมูเถื่อนไม่อั้นนะครับนะผมอยากจะเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังว่าในการดำเนินการนะครับในเรื่องของคดีการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้ที่ผ่านมา ผมได้ นำพี่น้องสุกรรายย่อยเข้ายื่นต่ออธิบดีกรมสอบสวนพิเศษให้รับคดีหมูเถื่อนเป็นคดีพิเศษนะ สามเดือนที่ผ่านมาเราได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับจนกระทั่งมีการออกหมายจับชิปปิ้งจำนวนหกคนจากห้าบริษัทนะครับแล้วก็มีการจับนะครับนายทุนที่นะครับลักลอบนำเข้าหมู มายังต่างประเทศนะครับมาผ่านท่าเรือแหลมฉบังแล้วก็มีการจ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับกรมศุลกากรนะแล้วก็กรมปศุสัตว์ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ การลักลอบ นำเข้าหมูเถื่อนมาเราสามารถขยายผลจากชิปปิ้งนะครับจนไปถึงการจับกุมนะครับขบวนการใหญ่ที่เป็นนายทุนในการโอนเงินไปยังต่างประเทศมูลค่าความเสียหายทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทอันนี้เป็นผลงานของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับก็ต้องขอชื่นชมนะครับพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับแล้วก็ยุทธนาแพรดำรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็นะครับพี่ยักษ์นะครับณัฐพลดิษยธรรมนะแล้วก็ ทีมงานทุกๆคนไม่ว่าจะเป็น ตัวจักรสำคัญก็คือเกรียงศักดิ์สุวรรณศรีนะครับผู้ที่ยื่นถวายฎีกาในการปรับปรุงแก้ไขกรมสอบสวนคดีพิเศษที่ผ่านมานะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราทำกันเป็นขบวน ขบวนการที่นะครับไม่สามารถที่เป็นรูปของคณะทำงานที่ไม่ว่าใครก็ตามนะครับไม่สามารถซื้อตัวเจ้าที่รัฐได้นะครับนักการเมืองฝั่งซีกรัฐบาลนะครับเราก็เข้าไปค้นนะครับเราเข้าไปค้นเพราะว่าเนื่องจากว่าพบว่ามีการลักลอบนะสำแดงหมูเถื่อนเนี่ยนะออกมาสิบล้านกิโลกรัมนะครับจนถึงวันนี้ยังไม่สามารถชี้แจงได้นะครับแล้วก็มีบริษัทชื่อดังก็ประมาณเก้าล้านกิโลกรัมนะครับนะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่ากระบวนการพวกนี้นะครับนะมีนักการเมือง ระดับประเทศหนุนหลังมีข้าราช